สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจกฤษดานะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเช่นกันนะครับ วันนี้ผมนะครับตองหนึ่ง มาช่วงเช้านะครับ ก็จะมาไล่รถนะครับ รถแนวครอบครัวนะครับ ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ก่อนอื่นต้องขอแนะนำนะครับ สถานที่ตั้งก่อนนะครับ โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ตั้งอยู่บนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่แถววงแหวนเซ็นเตอร์นะครับ มาจากฝั่งพระราม2นะครับ จะอยู่ซ้ายมือมาจากฝั่งบางบัวทองต้องข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมมานะครับ เลยเดอะมอลล์มาประมาณ 2 กิโลนะครับ เจอกับสะพานกับรถเกือกม้าแรกกับรถเลยครับ เต็นท์เราจะอยู่ตีนสะพาน นะครับ วันนี้เราจะมาให้ดูหน้าตาของ Toyota Alphard เมื่อวานเราไลฟ์เวลไฟปี 18 สีขาวแต่วันนี้นะครับ ราคานะครับ 2 ล้านกว่านั้นอาจจะ บางคนอาจจะไกลเกินเอื้อมนะครับณในเศรษฐกิจแบบนี้วันนี้เราก็จะมากับเจ้าตัว Toyota Alphard ปี 2013 ตัว 2.4 Hybrid ท็อปสุด ออปชั่นเต็มสุด นะครับ กับคันนี้ ในราคา 1,230,000 บาทพอนะครับ ตอนนี้ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ผมต้องขออนุญาตนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ ผมนะครับตองหนึ่งนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ทีมงานกฤษดานะครับ ทุกท่าน นะครับ ท่านลูกค้าครับ เดี๋ยวนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ กดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ราคานะครับ มิตรภาพนะครับ รถสวยๆนะครับ รถมือเดียวนะครับ สวัสดีครับพี่ทอย นะครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่ะมาเลยครับ คุณตากล้องนะครับ เดี๋ยวจะหมด เดี๋ยวจะอธิบายนะครับ ทีละขั้นตอนนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ลักษณะ หน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับ Alphard ตัวนี้นะครับ หน้าตาปี 3 นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยน body เลย body ตั้งแต่ปี 15 ขึ้นนะครับ แต่เราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เรามาดูนะครับว่า ลักษณะหน้าตาของเขานะครับ จะเป็นกระจังหน้านะครับ 1 2 3 4 นะครับ 4 ชั้นนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ และก็สัญลักษณ์สีแบบนี้หมายความว่าอะไร นะครับ หมายความว่ามันเป็นไฮบริด นะครับ เป็นไฮบริดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นไฮบริดนะครับ นี่คือโลโก้ Alphard นะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้มันมีอะไรนะครับ เล็กๆออกมานะครับ เหมือนลูกตา ตัวนี้นะครับก็คือกล้องนะครับคือกล้องหน้านะครับท่านลูกค้าครับ กล้องหน้านะครับคันนี้ออปชั่นเต็มเหลือเกินนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับซ้ายขวามีกล้องหน้านะครับ ไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับมีตัวครอบไฟจริงเป็นโครเมียมทำให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับรถคันนี้เป็นรถสีขาวมุกครับท่านลูกค้าครับ ลูกค้าที่ประวัติดีจริงๆนะครับใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับเข้ามาเลยนะครับ1,200,000นี่สบายๆนะครับ1,200,000สบายๆนะครับใครอยากกู้เต็มก็ได้นะครับหรือใครอยากกู้สักล้านก็ผ่อนเดือนละประมาณ 20,000 บาทนะครับ ลูกค้ามีประวัติดีลูกค้าไม่เคยผ่อนอะไรนะครับขึ้นอยู่กับว่าค่าใช้จ่าย cover ไหมนะครับรายได้นะครับที่จะผ่อนค่างวดคันนี้นะครับ ออกได้หมดนะครับทุกอาชีพนะครับกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็มาดูกันต่อล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับล้อแม็กสวยๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเป็นล้อของ16แก้มยางจะใหญ่นะครับเพราะว่า ซับแรงกระแทกนะครับทำให้รถรุ่นนี้ค่อนข้างจะนิ่ม นะครับค่อนข้างจะนิ่ม แล้วก็ข้างๆ ข้างหน้านะครับบอกแล้วว่าไฮบริดนะครับข้างๆก็จะมีสัญลักษณ์นะครับคำว่าไฮบริดอยู่ นะ ไฮบริดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวตัวรถฝังด้วยไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ เห็นไหมครับฝังด้วยไฟเลี้ยวนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ก้มลงข้างล่างนิดนึง นะครับคันนี้มันต้องมีดีนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้โผล่ขึ้นมานิดนึง แต่ลูกค้าครับนี่คือกล้องนะครับ นี่คือกล้องนะครับรอบทิศทางนะครับคันนี้ นะ ส่วนข้างหลังนะครับฟิล์มก็จะทึบหน่อยนะครับข้างหน้าฟิล์มก็จะเป็นออกสีชานะครับสามารถเห็นคนขับนะครับข้างหลังก็จะทึบหน่อยนะครับแล้วก็มีพวกมงพวกม่านนะครับตัวนี้นะครับสามารถล็อกได้นะครับสามารถล็อกเปิดล็อกนะครับถ้าเราถือกุญแจไว้อยู่นะ นี่นะครับท่านลูกค้าครับ นี่นะครับเห็นไหมครับไฟก็จะกระพริบนะครับกดอีกทีนึง นะครับ นี่นะครับ เปิดดูด้านในนะครับให้ดูความ เรียบร้อยนะครับความสวยงามนะครับในการใช้รถนะครับค่อนข้างจะดูแลรักษาดีกันเลยทีเดียวนะครับดูตั้งแต่แผงประตูนะครับดูหนังดูมือจับดูลายไม้นะครับดูมือเปิดนะครับที่เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ดูลำโพงนะครับเคยแกะเคยแงะหรือเปล่านะครับแล้วก็ไล่ขอบด้วยโครเมียมอีกทีหนึ่ง ส่วน นะครับ เบาะคู่หน้านะครับบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับต้องมาออปชั่นเต็มอยู่แล้วเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับผมบอกได้เลยว่าหลายคนเข้าใจว่าเบาะอันที่สองนะครับจะนั่งสบายแต่สำหรับผมนะ ผมว่าเบาะคู่หน้านั่งสบาย ข้างซ้ายนะครับ ดูนะครับ มีที่รองน่องด้วยนะครับ มีที่รองน่องด้วยนะครับ แล้วหลายคนบอกว่าทำไมคนขับไม่ทำนะครับคนขับก็คือคนขับนะครับไม่ต้องมีนะครับที่รองน่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะหลับ นะ นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เบาะนะครับ ไม่มีรอยขาดนะครับฝั่งซ้ายนี่ตึงเปรี้ย นะครับตึงมากนะ เห็นไหมครับตึงมากนะครับแล้วก็ดูนะครับคอนโซลข้างหน้านะครับแอร์แบ็กนะครับสองฝั่งแล้วก็มีลายไม้นะครับลายไม้โทนสีดำนะครับดูเงาเงานะครับ สวยงามมากนะครับดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีตัวไหนชำรุดไม่มีรอยขีดข่วนนะครับและไปที่ระบบเกียร์นะครับก็จะใช้เกียร์ระบบขั้นบันไดนะครับของโตต้าลามไปฝั่งนู้นนะครับเป็นพวงมาลัย นะครับ multifunction นะครับตัวนี้ นะออปชั่นล้นๆนะครับเบาะปรับได้3นะครับ memory นะครับเซตได้3 memory นะครับเบาะ นะครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปนะครับฝั่งนู้นนะครับเราก็ขึ้นไปอธิบายลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับท่านลูกค้าครับใครสนใจนะครับรถคันนี้นะครับออกได้นะครับสามารถส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้โดยที่ไม่ยากนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับว่ามันยาก และยุคนี้นะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับโรคมันเยอะเหลือเกินอยู่ที่บ้านดูคลิปวิดีโอนะครับเราจะอธิบายรายละเอียด ให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพื่อในการตัดสินใจนะครับแล้วก็การเอารถไปให้ท่านลูกค้าดู รถสวยจริงนะครับการันตีนะครับหลังการขายไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับถ้ามีนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะครับส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังก่อนที่จะเปิดข้างหลังบอกอีกราคาอีกรอบนะครับคันนี้เป็น Toyota Alphard Hybrid ปี 2013 นะครับเครื่อง 2004 ในราคานะครับเอาไป 1,230,000 บาทพอนะครับวันนี้ นะครับเปิดเสร็จปุ๊บนะครับทำไมผมถึงให้ดูอันดับแรกเลยคือ เสา เมื่อวานผมก็ให้ดูเสานะครับสติ๊กเกอร์นะครับต้องมี นะครับต้องมีนะครับท่านลูกค้าครับดูเหมือนมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้ารถตุ้มขึ้นมานะครับไม่มีใครหรอกครับดึงเคาะเสาออกมาทำให้เหมือนเดิมแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์กลับไปไม่มีครับไม่มีใครติด นะครับนี่นะครับ ของเดิมจากโรงงาน นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับข้างล่างก็มีนะครับ นะครบนะครับ ส่วนฝั่งประตูนะครับต้องมีตัว นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับบอกว่าการระวังหนีบมือ นะครับ แล้วก็น็อตต่างๆนะครับต้องทรงเดิมนะครับไม่เคยใครไปขันนะครับ นะครับไม่เคยใครขันนะ ส่วนนะครับ ทางขึ้นนะครับจะมีสคับเพจนะครับคำว่าเอาผาด นะครับท่านลูกค้าครับ และตัวนี้นะครับได้เบาะนะครับมิกกี้เมาส์นะครับเลื่อนได้นะครับเลื่อนนะครับแมนนวลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรับนะครับ ปรับเอนนะครับ ปรับเอนหลังนะครับเป็นระบบไฟฟ้า นี่นะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความนั่งสบายขึ้นนะครับรองน่องเหมือนเบาะ ซ้ายหน้านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับ เบาะนะครับสวยๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาได้เยอะนะครับสามารถเอนกลับไปได้เยอะเหมือนกันนะครับนอนได้เลยนะครับ พับเก็บนะครับ นะครับเบาะนะครับไม่มีขาดนะครับอาจจะเป็นริ้วรอยบ้างนะครับเพราะว่ามันได้มีการผ่านการนั่งการใช้มาแล้วนะครับแต่เราจะทำความสะอาดนะครับขัดฟอกนะครับให้มันดูสวยให้มันดูสะอาดให้กลิ่นมันหอมอบอโซนพ่นฆ่าเชื้อนะครับต่างๆแล้วนี่คืออะไรนะครับผมชอบมากในการออกแบบ ฟุบที่วางแก้ว นะครับที่วางแก้วครับลูกค้าครับ ที่วางแก้วนะครับแล้วก็ ปิดกลับตรงนี้คืออะไร นะครับ ตรงนี้วางเท้านะครับวางเท้าแล้วมันจะขึ้นลงได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักขาแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ วางเท้านะครับเวลานอนจะได้สบายๆนะ มาดูต่อนะครับท่านลูกค้าครับข้างหลังเมื่อวานผมบอกแล้วนะครับว่า เมื่อวานไลฟ์เวลไฟปี 18รถล็อกอยู่อ่ะนี่ผมล็อกรถเลยนะครับ ล็อกแล้วนะครับมา ข้างหลังเช่นเดิมถ้ารถล็อกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard หรือโตต้าเวลไฟรถล็อกอยู่มันจะดังติดๆถ้าเราเปิดนะ ได้ยินไหมครับดังติดๆนะครับนี่ ดังติดๆนะครับเพื่อเตือนให้เรา รู้นะครับว่ารถมันล็อกอยู่นะครับกดปลดล็อก เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดอีกทีหนึ่งค้างไว้นิดนึงประมาณ2วิแล้วก็ปล่อย นะครับฝาท้ายก็จะเปิด เห็นไหมครับฝาท้ายก็จะเปิดนะครับท่านลูกค้าครับ เพราะ ข้างหลังนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับเบาะคู่กลางไฟฟ้าและแถมยังได้ฝาท้ายไฟฟ้าออปชั่นตัวนี้ระบบมาเต็ม นะครับมาเต็มนะครับตัวนี้มาเต็มผมบอกได้เลยนะครับลูกค้าไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับกับในราคาแค่นี้ออปชั่นครบครันเหลือเกินนะครับแล้วก็ขับสบายนะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณสัก 13-14 กิโลนะครับต่อลิตรพร้อมเป็นไฮบริดแต่ถ้าเกิดมันเป็นตัวธรรมดาตัวน้ำมันก็อยู่ประมาณ9ถึง10 กิโลเพราะรถน้ำหนักมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับท่านลูกค้าครับ นะในราคาปี 13 นะครับ 1,230,000 บาทนะครับท่านอยากจะกู้นะครับ 1,200,000 นะครับก็ผ่อนก็ตกเดือนละประมาณ 20,000 24,000 นะครับ 24,000 บาท 25,000 บาทนะครับแล้วข้างหลังนะครับสามารถวางของได้นะครับสามารถวางของได้นะครับเบาะสามารถพับขึ้นได้นะครับพับขึ้นข้างได้นะครับต้องเอาหัวหมอนออกนะครับแล้วก็ สัญลักษณ์นี่เมื่อวานนะครับที่ผมบอกว่าสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับต้องตรงนะ ถ้าสัญลักษณ์ไม่ตรงเราจะพับเบาะขึ้นไม่ได้นะครับนี่ต้องเลื่อนมาให้ตรงกันนะครับแล้วก็พับเบาะขึ้นได้ ถ้าแบบนี้พับเบาะขึ้นได้แล้วนะครับ ถ้าสัญลักษณ์มันตรงกันนะครับ หัวหมอนนะครับเราต้องเอาออกก่อนนะครับนี่ นะครับเราก็ดึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลูกค้า นะครับทำให้เห็นนะครับหลายๆคนนะครับบางที ทำไม่เป็นนะครับแล้วก็ข้างหลังนี้นะครับเห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ ง่ายๆครับลูกค้าครับเป็นผู้หญิงก็ เอาขึ้นได้นะครับเอาขึ้นได้นะครับเพราะว่าเวลาเราปลดล็อกมาแล้วมันจะดีดขึ้นให้เองนะครับนี่ปลดนะครับปลด นะครับลงมานะครับ จังหวะเราเอาลงมานะครับถ้าเป็นรถ รุ่นอื่นเราต้องเอาขาออกมาแต่ตอนนี้เราเอาขาออกมาไม่ได้มันจะเอาขาออกมาเองครับเห็นไหมครับ วางลงแรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บ นะครับ นี่นะครับไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็หัวหมอนนะครับวางไว้ตรงนั้นเลยครับ นะนี่ก็สภาพด้านหลังนะครับพับขึ้นได้นะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็ สภาพโดยรวมนะครับบั้นท้ายเดิมนะครับให้ดูนะครับน็อตตามตะเข็บต่างๆนะครับสวยงาม สวยงามครับลูกค้าครับนี่เราให้ดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับเผื่อคนที่อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาจริงๆติดตามเรามานานแล้วนะครับโอนจองจัดไฟแนนซ์ได้นะครับหรือจะโอนจองซื้อสดเอารถไปส่งเลยก็ได้นะครับรับประกันไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเมื่อวานกดกับ รีโมทวันนี้จะกดกับสวิตช์นะครับได้หมดนะครับ ลงนิ่มๆครับลงนิ่มๆ พอแตะแล้วก็ดูดนะครับเป็นลักษณะของประตูไฟฟ้านะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับข้างหลัง ส่วนนะครับเดี๋ยวเราจะไป ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราไปข้างหน้านะครับให้ดูนะครับภายในกันอีกทีหนึ่งนะ นะครับขออนุญาตขึ้นรถนะครับ ขึ้นรถเสร็จนะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ท นี่คือรถติดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวเปิดแอร์เลย นะ นี่อุณหภูมินะครับ นี่นะครับทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องเขาจะติดนะครับให้ดูนะครับภายในนะครับภายในสิ่งที่ผมขึ้นมานั่งเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ค่อนข้างจะ นั่งสบายนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ทำมาเพื่อคนนั่งหลังก็สบายคนขับก็สบายออปชั่นก็เต็มนะครับสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากคนขับกันเลยทีเดียวนะครับประตู นะครับเปิดปิดซ้ายขวา เห็นไหมครับประตูเปิดปิดซ้ายขวานะครับได้จากที่คนขับ นะครับปิดก็ปิดได้พร้อมกัน นะครับเห็นไหมครับเหมือนกันนะครับเมื่อวานที่ผมทำให้ดูนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดระบายอากาศนะครับข้างบนเปิดขึ้นไปนะครับดึงลงมานะส่วน ระบบเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์ขั้นบันไดนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ของแอร์ออโต้แยกโซนนะครับหน้าจอก็สัมผัสได้ นะครับ นี่นะครับ สัมผัสได้นะครับหน้าจอ นะ เห็นไหมครับ ไว้เก็บของได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มี cruise control นะครับมี cruise control มีตัวฟอกอากาศนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมองข้าง นะครับแล้วก็มีสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็มีตัว AFS นะครับ ตัวนี้นะครับปุ่มกดนะครับเป็น Push Start นะครับก็ระบบให้มาถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับกับรถปี 2013 นะครับระบบออปชั่นเยอะๆนะครับเต็มๆนะส่วน นี่กล้องนะครับ นี่กล้องนะครับ เห็นไหมครับท่านลูกค้าครับกล้องชัดมากนะครับ กล้องชัดมากนะครับ กล้องลงกล้องหน้าก็มีนะครับตัวนี้นะครับข้างๆเห็นไหมครับ ที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับนี่คือข้างๆรถนะ ที่ว่ามันมีกล้องอยู่ข้างๆนะครับก็ถือว่า ได้รถนะครับออปชั่นมาเต็มๆนะครับของเดิมๆสวยงามนะครับมีโหมด Eco นะครับมี AV โหมดนะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็เบาะนะครับเบาะอุ่นเบาะร้อนได้นะครับนี่ปุ่มกดนะครับแยกกันซ้ายขวา นะ ส่วนเป็นลายไม้นะครับสวยๆนะครับตรงนี้ก็ที่วางโทรศัพท์นะครับแต่ของผมใหญ่เกินนะครับวางไม่ได้นะครับ ขอย้ำราคานะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับคันนี้ปี 2013 นะครับ 1,230,000 บาท 1,230,000 บาทนะครับท่านลูกค้าครับอยากได้คันนี้นะครับไม่ยากติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0868656996 นะครับผมชื่อตองหนึ่งนะครับยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะซื้อสดไม่ว่าจะอยู่ ในกรุงเทพหรืออยู่ปริมณฑลหรืออยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆนะครับภาคไหนก็แล้วแต่นะครับเรายินดีบริการนะครับไปให้กับท่านลูกค้านะครับทุกที่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังนะครับพาไปดูข้างหลังนะ นะครับมาข้างหลังนะครับ ปุ๊บนะครับปิดก่อน นี่นะครับ ทำให้ดูนะครับตรงนี้ นะ ที่วางเท้านะครับ แล้วแอร์นะครับท่านลูกค้าครับแอร์ก็จะเป็นช่องนะครับเป็นช่องเป็นแอร์ราวนะครับจนไปถึงข้างหลังนะครับตัวนี้ก็ถือว่าแอร์นะครับค่อนข้างจะเย็นฉ่ำแล้วก็ระบบความปลอดภัยที่ตามมาก็คือเกี่ยวกับพวกแอร์แบ็กแอร์แบ็กก็จะเป็นแอร์แบ็กแบบราวนะครับแอร์แบ็กถุงลมที่เสา ซ้ายขวามีนะครับ นะครับเห็นไหมครับแล้วก็มีตัวฟอกอากาศครับ มีตัวฟอกอากาศนะครับ มีจอมาให้นะครับข้างหลังสามารถเปิดปิดปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับ นี่นะครับ นี่แรงลม นะครับนี่ไฟ นะครับ ไฟนะครับเมื่อวานที่ทำให้ดูอีกคันหนึ่งรุ่นใหม่จะมี เป็นลายเส้นนะครับแต่ตัวนี้นะครับเปิดได้จากข้างหลังข้างหน้าก็เปิดได้นะครับสลูปแต่ข้างหลังนะครับคนขับขับไปนี่ผมอยากเปิดข้างหลัง นะครับไว้ชมดาวนะครับกลางค่ำกลางคืน ชมดาวไม่ว่าครับลูกค้าครับแต่เวลาฝนตกอย่าเปิดนะครับเปียก นะครับนอนชมดาวอยู่ดีๆนะครับฝนตกลงมานะครับเปิดเฉยนะครับเปียกทั้งคันนะครับลูกค้าครับไม่ได้พูดเล่นนะ นี่นะครับออปชั่นนะครับออปชั่นเต็มๆกดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับเขาจะทำงานเองไม่ต้องกดค้างไว้ตลอดเวลาครับท่านลูกค้าครับ ปิดนะครับรางนะครับรางกระจกเดินไม่มีสะดุด นะครับขอบยางนะครับสนิทไม่มีซึมน้ำ ถ้าขอบยางข้างนอกมันเสียมันจะเป็นรางข้างในอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อกันให้น้ำเข้ามาข้างในไม่เข้ามาข้างในนะครับมันจะมีรูระบายออกข้างอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ สบายสบายนะครับ รถคันนี้นะครับออปชั่นเต็มๆล้นๆและแอร์นี่โคตรฉ่ำ โคตรเย็นนะครับลูกค้าครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน แล้วตรงนี้นะครับ ไว้วางอาหารไว้วางแก้วน้ำนะครับถ้าเรานั่งกัน2คนนะ ข้างหลังนะครับเป็นตัวโยกนะครับปรับขึ้นลงนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างหลังนะครับ นี่หัวหมอนนะครับพับลงไปเลย ใส่กลับไป ลูกค้าครับแล้วเบาะมันเอนได้อีกไหมนะครับไม่ต้องห่วงรถระดับนี้ นอนได้สบาย ข้างหลังนะครับก็ไม่ได้อึดอัด นะครับไม่ได้อึดอัดนะ ไม่ได้อึดอัดแล้วก็มีแอร์ด้วยฉ่ำไม่ต้องแย่งกันนะครับแอร์มี นะครับแอร์มีแล้วก็มีที่วางของนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีที่วางแก้ว นี่นะครับ เห็นนะครับที่วางแก้วนะ นะครับปรับเบาะนะครับปรับเบาะไปหน้าหน่อยนะครับ ปรับไปอีกนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับว่าทั้งสองฝั่งนะครับเอนได้ นั่งได้นะครับสบายๆมีแอร์นะครับ แล้วฉ่ำมากนะครับท่านลูกค้าครับ มันเป็นรถครอบครัวนะครับที่นั่งได้ประมาณ 6-7 คน นะครับ 6-7 คน 8 คนก็ได้นะครับถ้าว่า เด็กเล็กๆนะครับไม่ใหญ่นะครับ4ข้างหน้านี่ครับ4คนสบายๆข้างหลังนะครับนั่งได้3คนสบายๆนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ออกแบบมามีทุกอย่างนะครับประตูสไลด์2ฝั่งนะครับเป็นไฟฟ้ามีซันรูฟมีมูนรูฟนะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับในราคา 1,230,000 บาท 1,230,000 บาทนะครับลูกค้ากู้อยู่ที่ล้านหนึ่งนะครับก็ผ่อนตกอยู่เดือนละประมาณ 20,000 บาทนะครับรถคันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่า คุ้มค่าแน่นอนครับท่านลูกค้าครับปี 13 ราคาเหลือแค่นี้ กับสภาพรถขนาดนี้นะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0868656996 นะครับ แอร์เย็นจริงๆนะครับผมต้องขออนุญาตนะครับลงจากรถแล้วเพราะมันไม่ไหวจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับ ง่วงนะครับมันฉ่ำมากเห็นไหมครับเห็นผมไหมครับ แล้วแอร์นะครับฉ่ำแบบของโตต้านะครับก็รู้ๆอยู่แล้วนะครับว่าแอร์ต้องฉ่ำกลิ่นต้องหอมนะครับเบาะหนังภายใน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ได้เบาะ มิกกี้เมาส์ นี่นะครับมีหูคอไม่พับแน่นอนนะครับ คอไม่พับแน่นอนนะครับท่านลูกค้าครับ คอจะไม่พับ นี่ ล็อกไว้เลย ถ้าไม่มีเป็นแบบนี้นะครับอยู่แบบนี้ เหมือนเมื่อวานนะครับนี่แหละครับคือตัวนี้นะครับดักไว้อยู่นะครับใครขึ้นรถทัวร์ประจำรถตู้ประจำนะครับนึกออกนะครับเวลานอนและคอพับ
ไปโซโฟข้าง
นะครับซบคนข้างๆเลยซบกับชายหนุ่มมีหนวด ไม่เท่าไหร่นะครับไปซบหน้าตาลูกสาวเขาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับท่านลูกค้าครับนะ อ่ะนะครับเปิดจากด้านใน นะครับสบายๆนะครับเดี๋ยวไปดู ข้างหน้าหน่อย นี่นะครับมาดูนะครับห้องเครื่องนะครับฝาโปร่งเดิมนะครับสติกเกอร์จากญี่ปุ่นนะครับยังอยู่ครบ นะครับแล้วก็ ห้องเครื่องแบตเตอรี่ไฮบริด นะครับสวยงาม นะครับคานหน้าเดิมเดิมทุกอย่างนะครับเห็นไหมครับสติกเกอร์นะครับลูกค้าครับเข้ามาดูได้ นะครับมาดูแล้วท่านลูกค้าจะไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับกับ Toyota Alphard ตัวไฮบริดนะครับออปชั่นเต็มๆ top ๆนะครับกับคันนี้ในราคา 1,230,000 บาท ลูกค้าครับ 10-20% นะครับของเงินดาวน์นะครับสามารถออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับ มีรถสักคันหนึ่งนะครับไว้ไปเที่ยวครอบครัวไม่ต้องพารถไป2คันนะครับ7คน6คน 6-7 คนสบายๆนะครับกับราคาสุดประหยัดนะครับหายไปเยอะนะครับเหลือแค่ 1,230,000 บาทนะครับก่อนจะจากไปนะครับผมต้องขอฝากนะครับ Toyota Alphard นะครับสภาพสวยๆนะครับแบบนี้ไว้สักคันหนึ่งอยู่ส่วนไหนของประเทศก็สามารถส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ส่วนไหนของประเทศเราก็ไปถึงท่านลูกค้าได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่คือกฤษฎาคุดคา นะครับก่อนจะจากไปขอฝากติดตามเพจ Facebook นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ใน YouTube Channel นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับใน Line แอดนะครับ ใน Twitter นะครับใน Instagram นะครับในสื่อออนไลน์ต่างๆที่เราลงไปนะครับโฆษณาไปนะครับกดติดตามไว้นะครับ ลูกค้าครับอยากได้รถวันไหนนึกถึงกฤษฎาคุดคานะครับวันนี้นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลังเจอกับสถานการณ์อะไรอยู่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เจอทุกคนก็เจอนะครับก็ขอให้ดูแลตัวเอง คนที่เป็นแล้วนะครับก็ขอให้ป้องกันคนที่ เป็นแล้วนะครับก็ขอมีกำลังใจนะครับรักษาตัวเองนะครับให้หายนะครับคนที่ยังไม่เป็นก็ป้องกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับวันนี้ผมตองหนึ่งขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ